สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Deen and Tales Podcast ตอนที่ สอง วันนี้เราจะพาไปยังหัวใจของโลกอิสลาม สถานที่ที่ผู้คนกว่าพันล้านคนหันหน้าไปหาในทุกวันละหมาด อัลกะบะห์และฮัจรอนอัสวัด หินดำจากสวรรค์ คุณเคยสงสัยไหม ว่ากะบะห์ที่เราหันหน้าไปละหมาดทุกวันนั้น จริง ๆ แล้วมีที่มาอย่างไร ทำไมมันถึงตั้งอยู่กลางทะเลทราย และทำไมมนุษย์ทั่วทั้งโลกถึงพร้อมใจกันหันหน้าไปทางเดียวกัน สู่สิ่งนี้ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะ สิ่งก่อสร้างสี่เหลี่ยมเรียบง่าย ไม่มีทอง ไม่มีเพชร แต่กลับเป็นจุดศูนย์กลางแห่งหัวใจของผู้ศรัทธาทั้งหมด งั้นเรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นของบ้านแห่งอัลลอฮ์ เรื่องของกะบะห์ไม่ได้เริ่มจากมนุษย์ แต่เริ่มจากพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วในอัลกุรอานได้กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญนี้ไว้อย่างงดงาม ใช่ ในอัลกุรอานสุเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กล่าวว่า และจงระลึกถึงเมื่ออิบราฮิมกับอิสมาอีล ยกฐานรากของกะบะห์ขึ้น และท่านทั้งสองได้กล่าวว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า โปรดรับการงานจากเรา แท้จริงพระองค์คือผู้ทรงได้ยิน ผู้ทรงรอบรู้ จากโองการนี้เราเห็นชัดเลยว่า กะบะห์ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้างทางกายภาพ แต่มันคือบ้านแห่งการอิบาดะห์ บ้านหลังแรกที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อตอบรับคำบัญชาของอัลลอฮ์ และเพื่อเตือนให้มนุษย์รู้ว่า ชีวิตทั้งหมดของเราควรหมุนรอบอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว ไม่ใช่หมุนรอบทรัพย์สิน เกียรติยศ หรืออำนาจใด ๆ เลย เพราะบ้านหลังนี้คือสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับฟากฟ้า คือสถานที่ที่มนุษย์ได้ประกาศต่อพระองค์ว่า เราจะภักดีต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียว และในวันนั้น นบีอิบรอฮีมกับนบีอิสมาอีลได้เริ่มก่อหินทีละก้อน วางฐานรากด้วยน้ำตาแห่งศรัทธา ขณะทำงานพวกท่านดูอาว่า ข้าแต่พระองค์ โปรดรับการงานจากเรา งั้นแปลว่ากะบะถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธา ใช่เลย กะบะคือจุดที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดให้มนุษย์หันไปในละหมาด ไม่ใช่เพราะพระองค์สถิตอยู่ในนั้น แต่เพื่อให้หัวใจของเรามีทิศทางเดียวกัน และเพื่อให้มุสลิมทั่วโลกได้รู้ว่า ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน หัวใจของเราทั้งหมดกำลังหันไปหาพระเจ้าองค์เดียวกัน ชัดมากเลยนะ มันคือการรวมเอกภาพของมนุษยชาติในศรัทธาเดียว แต่กะบะก็ไม่ได้คงเหมือนเดิมตลอดกาลนะ ตลอดประวัติศาสตร์ มันเคยพัง เคยสหาย และถูกบูรณะหลายครั้ง น้ำท่วมใหญ่ในมักกะเคยทำให้ผนังพังลง และผู้คนก็ช่วยกันซ่อมแซมด้วยศรัทธา จนถึงยุคเผ่ากุเรช ก่อนท่านนบีโมฮัมหมัดจะได้รับวะฮีไม่นาน กะบะก็ทรุดโทรมมาก และนี่คือการบูรณะครั้งใหญ่ในยุคเผ่ากุเรช ที่ทำให้โครงสร้างมั่นคงขึ้น และจัดระเบียบพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ใหม่
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นหรอ ตอนสร้างใหม่ทุกอย่างเป็นด้วยดี แต่พอถึงตอนวางฮัจรอนอัสวัด หินดำจากสวรรค์ เผ่าต่างๆ กลับทะเลาะกันว่า ใครจะได้เป็นคนวาง เพราะถือเป็นเกียรติสูงสุด อ้าวแบบนั้นไม่วุ่นหรอ ใช่ วุ่นวายมาก ถึงขั้นเตรียมสู้กันแล้ว แต่พระประสงค์ของอัลลอฮ์คือให้เหตุการณ์นี้ เผยแสดงปัญญาแห่งนบี ทุกคนจึงตกลงให้ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเรื่องความซื่อสัตย์เป็นผู้ตัดสิน ชายคนนั้นคือมูฮัมหมัดบุตรของอับดุลลอฮ์ท่านเสนอว่า จงเอาผ้าผืนหนึ่งมากาง แล้ววางหินนี้ลงบนผ้า จากนั้นให้หัวหน้าเผ่าทั้งหมดจับปลายผ้าคนละด้าน ยกขึ้นพร้อมกัน เมื่อถึงที่ท่านนบีก็หยิบหินนั้นขึ้น และวางลงด้วยมือของท่านเอง สุดยอดเลยนะ ท่านแก้ปัญหาที่จะกลายเป็นสงคราม ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม ใช่เลย และหลังจากวันนั้นทุกคนในมักกะเรียกท่านว่า อัลอามีน ผู้ซื่อสัตย์ หลังจากยุคเผ่ากุเรช กะบะยังผ่านเหตุการณ์ใหญ่อีกหลายครั้งในประวัติศาสตร์อิสลาม ช่วงหนึ่งในปีฮิจเราะห์หกสิบสี่ หรือคศหนึ่งหกแปดสาม ระหว่างสงครามสมัยอิบนุซุบัย กะบะได้รับการเสียหายจากไฟและการปิดล้อม จึงมีการสร้างขึ้นใหม่ โดยปรับตามฐานรากดั้งเดิมในยุคนบีอิบรอฮีม ขยายฐานรวมเขตฮียิตอิสมาอิน และทำประตูสองบานในระดับพื้น เพื่อให้ผู้คนเข้าถึงได้สะดวก แล้วต่อมามีการเปลี่ยนแปลงอีกไหม มีครับ ต่อมาในยุคอุมัยยะห์มีการปรับกับรูปแบบใกล้เคียงที่ชาวกุเรชเคยทำไว้ ประตูเดียว ยกพื้นสูง และไม่รวมฮียิตอินฟอินไซในโครงสร้าง ถัดมาในยุคออตโตมัน ก็มีการซ่อมแซมครั้งสำคัญหลังน้ำท่วมและผนังเสียหาย เพื่อให้กะบะมั่นคงแข็งแรง และในยุคร่วมสมัย มีการบูรณะโครงสร้างหลักของกะบะ เช่นหลังคา คาน และผนังด้านใน และการขยายพื้นที่มัสยิดอัลฮารอม หลายระยะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อรองรับผู้ศรัทธาจำนวนมหาศาล แล้วรักษาความปลอดภัยของความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ ฟังแล้วเห็นเลยว่ากะบะถูกดูแลต่อเนื่องทุกรุ่นสมัย ทั้งเพื่อคงเจตนารมณ์เดิม และเพื่อดูแลผู้ศรัทธาให้ปลอดภัย แล้วฮะจารอนอัสวัดนี่ มันคืออะไรหรอ มีที่มายังไง หินนี้มีต้นกำเนิดจากสวรรค์ตามหะดีษซอฮีฮะระบุว่าหินนี้ถูกประทานลงมาตั้งแต่นบีอาดัม ตอนแรกเป็นหินสีขาวบริสุทธิ์ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป บาปของมนุษย์ที่สัมผัสมันได้ทำให้มันกลายเป็นสีดำ เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเลยนะ ว่าสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุดก็อาจมืดมนได้เพราะบาป ใช่เลย และท่านนบีเคยตรัสว่าฮัจรอนอัสวัดลงมาจากสวรรค์ขาวดุจน้ำนม แต่บาปของบุตรอาดัมทำให้มันดำไป และในวันกิยามะห์หินนี้จะเป็นพยานให้กับผู้ที่สัมผัสมันด้วยความศรัทธา งั้นผู้คนที่ไปฮัจญ์หรืออุมเราะห์แล้วอยากสัมผัสหรือจูบหินนี้ มันไม่ใช่เพราะบูชาหินสินะ ไม่เลย เพราะท่านนบีมุฮัมมัดเองก็กล่าวว่า ข้าทับดีว่าเจ้าเป็นเพียงหินก้อนหนึ่ง ไม่ให้ประโยชน์หรือโทษใดใคร หากข้าไม่เห็นรอซูลจูบเจ้า ข้าก็ไม่จูบเจ้าเลย การจูบหินนี้จึงเป็นการทำตามแบบอย่างของนบี และเป็นการแสดงความรักต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่การกราบไหว้วัตถุ ถูกต้องเลย มันไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์หรือการบูชาวัตถุ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยงระหว่างโลกนี้กับสวรรค์ เป็นการเดินตามสุนนะของท่านนบี โห ฟังแล้วอินมากๆเลยนะ แบบว่าก้อนหินเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายและประวัติศาสตร์ยาวนานจริง ๆ ใช่เลยฮาจรอนอัสวัดไม่ได้เป็นแค่หินธรรมดา แต่มันคือของขวัญจากสวรรค์ที่ถูกส่งมาเพื่อเตือนใจและเชื่อมโยงเราเข้ากับความศรัทธา และมันจะเป็นพยานในวันสุดท้ายของเรา และทุกครั้งที่ผู้คนตะวาฟรอบกะบะ มันก็เหมือนหัวใจของเรากำลังหมุนรอบศูนย์กลางเดียวกัน ราวกับว่าจักรวาลทั้งหมดกำลังโคจรรอบพระองค์ เพราะกะบะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้พระเจ้าสถิตอยู่ในนั้น แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มนุษย์ได้รู้ว่าพระเจ้าดำรงอยู่เสมอ และฮัจรอนอัสวัดก็ไม่ใช่แค่หิน แต่มันคือของขวัญจากสวรรค์ที่เตือนให้เรามองกลับมาที่หัวใจของเราเองว่า วันนี้มันยังขาวสะอาดหรือเริ่มดำลงแล้วด้วยบาป หากวันหนึ่งคุณมีโอกาสไปมักกะฮ์ลองมองหาหินดำก้อนนั้นด้วยหัวใจที่ศรัทธา และกลับมาพร้อมหัวใจที่ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นกว่าเดิม เพราะกะบะห์คือบ้านที่พระเจ้าให้มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อเตือนว่าหัวใจเราทุกคนควรหันกลับไปหาพระองค์เสมอ และถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เราเล่าในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามหรือ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์อิสลามที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะครับ